หนึ่งสองสามสี่ห้าพาครูบาอาจารย์มาเปิดกรุนะครับ เปิดกรุนะครับ พระที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆนู่นนะครับเนี่ย นะครับ กันเองนะครับหมื่นห้านะครับ แปลกหน้านี่สามแสนนะครับ <laughs> เด้อนะครับ พระของหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ สั่งสมไว้แต่สมัยอยู่วัดพิษนู่นนะครับ ยังมีที่เก็บไว้ในโถนะครับ ข้างล่างอีกนะครับเนี่ย เด้อนะครับ อยุธนานะครับ สนใจเป็นพิเศษนะครับ
วันนี้ที่มาเจอ ถูกอาจารย์ในวันนี้
คนไม่มีตังค์นะครับ จับพระก็ไม่ค่อย เด้อนะครับ กันเองหมื่นห้านะครับ ถ้าแปลกหน้านี่สามแสนนะครับ เด้อ วันนี้พาครูบาอาจารย์มาฉันภัตตาหารเพลที่บ้านนะครับ มาเจอพระเครื่องนะครับ สั่งสมไว้ตั้งสมัยบวชใหม่ๆนู่นนะครับ มีประวัตินะครับ ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับ
แสนหา
นะครับ ได้กับมือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโดยตรงนะครับ
สวัสดีครับคุณนะครับ
เกือบพระสุองค์แล้ว